สวัสดีค่ะ สยาโมนะคะ ผู้ให้เสียงพากย์ไทย แอสทริด ใน Dreamworks How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรค่ะ ขอตอบแบบเต็มปากเต็มคำเลยนะคะว่าตอนเด็กๆอ่ะไม่ค่อยได้ดูแอนิเมชันเพราะว่าส่วนตัวชอบละครจักรๆวงศ์ๆมาก จะดูอะไรแบบนั้นซะมากนะคะ แต่ว่ารู้จัก How to Train Your Dragon เพราะว่าเจ้าเขี้ยวกุด เพราะว่าเป็นตัวละครที่ดังมาก ส่วน How to Train Your Dragon แบบเต็มเรื่องนะคะ เพิ่งมาดูไม่นานมานี้เอง แต่ว่าพอดูจบแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย นี่เราไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย แบบทำไมถึงเพิ่งได้ดูนะคะ อ๋อ ตอนนั้นอยู่กระบี่ค่ะ ไม่ได้ดู มันเป็นแอนิเมชันที่มากกว่าคำว่าสนุกอะค่ะ คือเป็นการ์ตูน เป็นแอนิเมชันที่ให้ข้อคิด เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคนกับมังกรใช่ไหมคะ พอเราดูไปแล้วก็เอาใจช่วยฮิคคับตลอดนะ กับความกล้าหาญของเขาในการที่จะพิสูจน์สิ่งที่เขาคิดแล้วก็เชื่อมั่น แล้วก็คือมันดีจริงๆค่ะ โอ้ How to Train Your Dragon เนี่ยน่าจะเป็นแอนิเมชันที่อยู่ในความทรงจำของเด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนเลยนะคะ น่าจะประมาณ 15 ปีผ่านไปแล้วทุกคน การได้เห็นแอนิเมชันเรื่องนี้แล้วมากลายเป็น Live Action นะคะ การที่ตัวละครที่แฟนๆหลงรักดูมีชีวิตจริงขึ้นมาเนาะ มันคงจะเป็นสิ่งที่แบบวิเศษสุดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การได้เห็นเจ้าเขี้ยวกุด เจ้ามังกรตาโตจอมกวนฟันหล่อที่แบบดังที่สุด พูดแล้วก็อยากเห็นเจ้าเขี้ยวกุดเวอร์ชันนี้บนจอภาพยนตร์แล้วค่ะ คือตอนแรกเลยนะคะที่รับการติดต่อก็คืองงค่ะ แบบมิดหรือเปล่า มิจจี้ไหมที่ติดต่อมาหรือว่าเขาติดต่อมาผิดคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสำหรับสยาโมนะคะ จริงๆแล้วเราเป็นนักแสดงนักร้องเป็นอินฟลูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่เคยผ่านงานพากย์เสียงเลย มีบ้างที่แบบพากย์เล่นอยู่หน้ากระจกทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเราก็บ้าบอตามภาษาเรา แต่ว่าไม่เคยพากย์เสียงแบบจริงๆจังๆมาก่อนเลยก็ดีใจมากที่ได้รับการติดต่อจากทาง Dreamworks นะคะ พอได้มาลองพากย์จริงๆอ่ะบอกเลยว่าสนุกมาก ท้าทายมาก คือเหมือนเป็นการแสดงเลยนะคะ การที่เราจะต้องใช้เสียงของเราในการแสดงอารมณ์ต่างๆออกมา เพื่อที่จะสื่อให้ผู้ชมได้รู้สึกว่าเราแบบรู้สึกแบบนั้นจริงๆตามตัวละคร
ข้าเข้าใจแล้ว แต่ยังไงพรุ่งนี้เจ้าก็ต้องฆ่ามังกร แล้วไง จะพาทุกคนขึ้นมาหอบแบบนี้เหรอ
แล้วด้วยความที่เราอ่ะไม่เคยพากย์เสียงมาก่อน หูข้างหนึ่งนะทุกคน มันจะต้องฟังเสียงต้นฉบับภาษาอังกฤษ แล้วเราก็ต้องดู acting ของนักแสดงไปด้วย แล้วก็ต้องอ่านบทไปด้วยอีก คือโอ้ยต้องแยกประสาทให้ดีจริงๆนะคะ แรกๆก็มีสับสน แต่ว่าพอเริ่มจับทางได้แล้วก็ไหลลื่นเลย
ต้องรีบไปบอกพ่อเจ้า
อย่าพึ่ง เขา ฆ่าเขี้ยวกุดแน่ แอสทริด เราต้องคิดให้ขาดก่อน คิดให้รอบคอบ
พี่ครับ นี่เราเพิ่งไปเจอรังใหญ่ของมังกรมานะ แต่จะไม่บอกใคร เพื่อปกป้องมังกรที่เจ้าเลี้ยง เอางั้นจริงเหรอ
จริง
พอพากย์เสร็จเนี่ยวิญญาณแอสทริดก็คือเข้าร่าง <laughs> ก็ต้องขอบคุณทาง Dreamworks นะคะที่ให้โอกาสสุดพิเศษแบบนี้ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่ทุกคนจะได้เห็นก็คือผมหยิกๆของแอสทริดและสยาโม ไม่ใช่ <laughs> สิ่งแรกที่ผู้ชมจะได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็คือความยิ่งใหญ่ตระการตาก็คือ ในเวอร์ชันแอนิเมชันอะเราก็คิดว่าถ้าเป็นแบบคนแสดงอะจะทำได้แบบนั้นไหมใช่ไหมเพราะว่าฉากต่อสู้หรือว่าฉากการปรากฏตัวของมังกรคือมันยิ่งใหญ่มากบอกเลยนะคะว่าในเวอร์ชัน Live Action ทำได้และได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยผู้ชมจะได้เห็นเขี้ยวกุดแบบที่เหมือนมีตัวตนจริงๆแล้วก็ได้เห็นฉากต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ตระการตามากโดยผู้กำกับดีนเดอบลัวนะคะผู้กำกับแอนิเมชัน How to Train Your Dragon ทั้ง3ภาคได้มาทำหน้าที่กำกับภาพยนตร์ Live Action เรื่องนี้ด้วยนะคะ นี่คือมหัศจรรย์ภาพยนตร์ที่ต้องเข้าไปชมในโรงภาพยนตร์เท่านั้นแล้วก็ดูกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะนี่คือภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณประทับใจและสนุกสุดๆแน่นอนกับ Dreamworks How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรพุธที่ 11 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะและอย่าลืมไปให้กำลังใจสยาโมนะคะกับการพากย์เสียงครั้งแรกค่ะต้องมาดูนะคะ